คุณผู้ชมส่วนเรื่องนี้เนี่ยเป็นความทุกข์ใจของครูสาวรายหนึ่งแล้วก็ต้องการความชัดเจนค่ะเป็นกรณีของครูสาวชื่อหายไปจากการประกาศผู้ผ่านการคัดเลือกเป็นพนักงานข้าราชการล่าสุดค่ะครูสาวแล้วก็ครอบครัวมายื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแล้วนะคะก่อนจะเปิดเผยว่าอยากจะได้รับฟังความชัดเจนของเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ
ถ้าเยียวยาถ้าว่าคะแนนหนูปรากฏจริงที่ว่าได้ที่หนึ่งจริงอันดับแรกค่ะก็คือขอเยียวยาที่ว่าเป็นพนักงานราชการค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ถ้าหากว่าตรวจสอบมาแล้วน้องเอ่อทำคะแนนไม่ได้จริงๆเรา
อ่าอันนี้
เราจะทำไง
อ่าอันนี้หนูก็ยอมยอมรับผลที่เป็นแบบนั้นนะคะ
อืม
ใช่
ค่ะ
ขอแค่หนูขอตอนนี้ขอแค่ทุกอย่างให้มันชัดเจนค่ะเพราะว่าสิ่งที่ได้รับมาคือเขาไม่ได้อธิบายที่ชัดเจนนะคะ
นี่คือนางสาวเบญญาภาหรือว่าครูเบญนะคะหญิงที่สอบติดพนักงานราชการทั่วไปอันดับที่หนึ่งนะเอกวิทยาศาสตร์สพม.สระแก้วแต่อยู่ดีๆเนี่ยรายชื่ออันดับหนึ่งหายไปเธอเปิดใจหลังจากที่เข้ายื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเพื่อให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งครูเบญเนี่ยบอกว่าต้องการฟังความชัดเจนจากสพม.สระแก้ว
อืม
เพราะว่าสิ่งที่ได้รับฟังมาเนี่ยยังไม่ใช่คำตอบที่ชัดเจนและก่อนหน้านี้มีคนโทรมาแจ้งขอให้ลบโพสต์ทราบว่าเป็นรองผอ.เขตสำนักงานพื้นที่แต่ยังไม่ทราบชื่อ
ครับ
ส่วนเรื่องของการเยียวยาค่ะหากผลคะแนนออกมาว่าตนเนี่ยได้ลำดับที่หนึ่งจริง
นี่
ก็อยากจะเป็นพนักงานราชการเนี่ยค่ะภาพนี้คือประกาศตอนแรกใช่ไหม
อืม แล้วตอนหลังปุ๊บหายไปเลยนะ
หายไปเลย ดีลีทไปเลยเนี่ยค่ะก็พูดถึงเรื่องของการเยียวยานะคะบอกว่าตนเนี่ยถ้าได้ลำดับที่หนึ่งจริงก็อยากจะเป็นพนักงานราชการแต่หากผลสอบปรากฏว่าคะแนนไม่ถึงเกณฑ์จริงๆก็พร้อมยอมรับนะก่อนเผยว่ารู้สึกตกใจมากคือมันทำอะไรไม่ถูกเลยอ่ะเพราะว่าตอนรู้ผลคะแนนเนี่ยที่ได้อันดับหนึ่งคือดีใจแล้วก็รีบโทรไปบอกที่บ้านเลยนะคะ
อืม อืมมันเหมือนกับฝันสลายนะครับแล้วเขาก็ต้องการความชัดเจนนั่นแหละว่าสรุปมันเป็นยังไง
ค่ะ
มันมีการทุจริตเกิดขึ้นจริงไหม นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติปฏิบัติหน้าที่โฆษกกระทรวงศึกษาธิการที่เป็นคนรับหนังสือในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็บอกว่ารัฐมนตรีเนี่ยได้สั่งให้ตรวจสอบเก็บหลักฐานไปเก็บชุดข้อสอบเฉลยคำตอบเรียบร้อยแล้วยืนยันว่าคนผิดก็ต้องถูกลงโทษไม่มีมวยล้มต้มคนดูจะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาแต่ก็ต้องมาดูความผิดด้วยว่ามันเกิดจากความประมาทเลินเล่อหรือเปล่า
อืม
หรือว่ามันเป็นการตั้งใจทุจริตความผิดมันต่างกันนะ
ค่ะ ค่ะ
กรณีครูเบนเนี่ยทางกระทรวงจะมีมาตรการในการเยียวยาแต่ขอดูรายละเอียดให้ครบถ้วนก่อนเช่นผลคะแนนชุดคำตอบเป็นเหมือนที่ประกาศไปในรอบแรกไหม ส่วนที่มีข่าวออกไปว่าสพฐ.
เสนอตำแหน่งครูอัตราจ้างในโรงเรียนใกล้ๆบ้านยืนยันว่าไม่ใช่ข้อเสนอของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระแก้วที่จะเป็นการปิดปากครูเบนนะ
ค่ะ
แต่เป็นแค่แนวทางเบื้องต้นเฉยๆเพราะมองถึงความเหมาะสมกับตำแหน่งเดิมที่ครูเบนลาออกมาก่อนหน้านี้ไงเพราะครูเบนบอกว่าอ้าวพอเธอรู้ว่าเธอเธอสอบติดอันดับหนึ่งเธอก็ลาออกเตรียมย้ายเลยเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
อ้าวตอนนี้กลายเป็นไม่มีงาน
อืม
เขาก็เลยมองว่าเอาระหว่างนี้ที่ความจริงยังไม่ปรากฏก็ทำอันนี้ไปก่อนไหมแล้วถ้าเกิดความจริงปรากฏแล้วครูเบนได้คะแนนอันดับหนึ่งจริงก็ต้องได้รับการบรรจุเป็นพนักงานราชการ
ค่ะ ซึ่งนายสิริพงษ์ยังยืนยันนะคะว่าจะเร่งตรวจสอบในกรอบระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยคือ เจ็ด วันตั้งเอาไว้ก่อน และจะไม่ขยายเวลา หากผลออกมาพบว่าเป็นการตั้งใจทุจริต โทษสูงสุดก็คือให้ไล่ออกนะคะ แต่ทั้งนี้อยากจะให้ดูผลสอบทั้งของปปช.ที่เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย เพราะว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวอ่ะเหมือนโคนันไหมบางกรณีที่ผลสอบของปปช.เนี่ยเร็วกว่าทางสบท.ก็ยึดตามผลสอบของปปช.เลยนะคะ
อืม ครับ
เรื่องนี้ยังไงก็ต้องแสดงความชัดเจนนะคะ แล้วก็พูดคุยกันให้เคลียร์นะคะ เพราะว่าคือเอาจริงเข้าใจครูเบนเหมือนกันนะเธอลาออกทุกอย่างแล้วอ่ะ
อืม คือสังคมก็คาใจแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับถ้าเอาข้อสอบมาเปิด
ค่ะ
ก็จบ
อืม
นะแล้วมันก็มีรายงานบอกว่าตอนนี้กลายเป็นว่าเหมือนเขาชี้แจงว่าครูเบนไม่ได้สอบติดตั้งแต่แรกอันนี้ต้องเอามากางกันแล้วว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ค่ะ ใช่ ต้องมีหลักฐานอืม